สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเรามาเริ่มต้นกันสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบที่ ห้า ที่แมนยูเราเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนเวสต์แฮมนะครับในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดแล้วก็จบกันไปด้วยผลสกอร์ สามประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับเวสต์แฮมทีมเยือนเนี่ยยิงขึ้นนำก่อนนะครับจากเบนรามานาทีที่สิบสี่นะครับแล้วก็แมนยูเราเนี่ยก็มาทำประตูได้ก็เป็นการทำเข้าประตูตัวเองของอาร์เกิร์ตซึ่งเป็นแนวรับของเวสต์แฮมนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็ประตูที่สองของแมนยูเกิดขึ้นจากการ์นาโชปั่นแบบโค้งๆสวยงามเข้าไปนะครับแล้วก็ประตูที่สามเกิดขึ้นจากเฟร็ดนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บก็จบเกมแมนยูชนะ สามหนึ่ง นะฮะซึ่งโอเคทีนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับประเด็นหลังเกมสั้นๆกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างในมุมมองของผมนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะในมุมมองของแต่ละคนนะครับเพราะว่ามุมมองการดูบอลของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนนะครับนัดนี้ก็ตามที่เรามีการคาดการณ์นะครับโดยที่แมนยูเนี่ยจะมีการ rotation บางตำแหน่งซึ่งเราเนี่ยมีโปรแกรมที่เตะติดต่อกันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะที่จะมีการ rotation ผมเข้าใจในส่วนของการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงนัดนี้นะเพราะว่าใช้งานหนักมาแบบต่อเนื่องมันก็ต้องมีการพักพวกมาร์ติเนส วาราน วันบิซาก้า คาซิเมโร่ เฟร็ด แล้วก็แรดฟอร์ด ไว้เป็นตัวสำรองนะครับแถมทั้งเทนฮากมีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะฮะว่าในรายของลุคชอมีอาการบาดเจ็บเจดอนซานโชมีอาการป่วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ตัวเลือกเนี่ยมันก็ไม่มีมากนักนะฮะหรือพูดง่ายๆครับว่าต้องมีการพักด้วยแล้วก็มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บบางรายด้วยแล้วก็ไม่พร้อมใช้งานบางรายด้วยก็เลยทำการ rotation เยอะพอสมควรนะครับซึ่งในรายของ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยก็ประกอบไปด้วยในรายของเดวิดกาที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วนะครับดาโลแบ็คขวาดินเดเลิฟคู่กับแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยเป็นไทเดอร์มาเซียมิดฟิลด์เนี่ยก็ประกอบไปด้วยแม็กโทเมนีซาบิเซอร์แล้วก็บรูโน่นะครับส่วนแนวรุกเนี่ยมีอันโตนี่กานาโชแล้วก็วอลเวคฮอร์สนะครับก็ถือว่าภาพรวมเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันแหละมันก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับเรื่องของเกี่ยวกับการจูนกันนั่นแหละเพราะว่าพอมันมีการ rotation ค่อนข้างเยอะเรื่องของเกี่ยวกับการจูนกันในระหว่างเล่นเนี่ยมันก็จะมีความขาดขาดเกินๆอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับอันนี้คือเรื่องของการจัดทัพกันก่อน สิบเอ็ด ตัวจริงนะฮะที่มีการส่งลงไปนะครับก็ชัดเจนนะครับว่ามันเป็นการ rotation แหละเพื่อเป็นการให้นักเตะตัวจริงพักแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยได้ โอกาสลงเล่นบ้างนะครับส่วนที่สองเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับว่าพอมีการ rotation ค่อนข้างเยอะความต่อเนื่องจังหวะขาดเกินก็มีให้เห็นนะครับโดยเฉพาะพื้นที่แดนกลางแล้วก็เกมรุกถูกไหมครับทั้งๆที่แมนยูก็มีโอกาสเข้าทำเหมือนกันนะฮะแต่ว่าจะได้เห็นว่ามันขาดขาดเกินในพื้นที่สุดท้ายนะครับแล้วก็แดนกลางที่ไม่มีทั้งคาเซเมโร่ไม่มีทั้งเฟร็ดที่เป็นขาประจำแต่ว่ามีบรูโน่ก็จริงเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้ภาพรวมเนี่ยปฏิบัติต่อเกมไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็การไม่มีคาเซเมโร่ก็ยังมีปัญหาอยู่เป็นประจำนะครับจะได้เห็นว่านัดไหนไม่มีคาเซเมโร่เนี่ยแดนกลางไม่นิ่งเลยนะฮะสุดท้ายเนี่ยครึ่งหลังเทนฮากก็ต้องเปลี่ยนเอาพวกตัวจริงลงมาเริ่มต้นโดยการเอาคาเซเมโร่ลงมาก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มีการส่งในรายของมาร์ติเนสลงมานะครับให้แนวรับนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการส่งตัวอันตรายอย่างมาคาร์ฟอร์ดลงมากดดันแนวรับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ปรับในรายของมอร์เบคอสเนี่ยไปเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะให้แรดฟอร์ดยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็เฟสเนี่ยลงมาในช่วงท้ายเกมนะครับแล้วก็ทำประตูได้ด้วยซึ่งการแก้เกมต้องยกเครดิตให้กับเทนฮากอีกครั้งหนึ่งนะครับที่แก้เกมได้ดีแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยกลับมาพลิกแซงชนะได้ สามหนึ่ง นะครับแต่ประเด็นที่สองเนี่ยอย่างที่พูดกันไปครับก็คือเรื่องของการ rotation เนี่ยยังคงมีปัญหานะครับเรื่องของคุณภาพระหว่างตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยยังคงมีการห่างกันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงซัมเมอร์เราคงต้องมีการเสริมหรือว่าต้องมีการยกระดับให้มันดีขึ้นกว่านี้นะครับเนี่ยเราเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะมันไม่ใช่เกมแรกนะครับที่ได้เห็นว่าตัวสำรองกับตัวจริงเนี่ยยังทดแทนกันไม่ได้คือมันอาจจะมีบางคนที่ทดแทนได้แล้วแต่ว่าบางตำแหน่งมันยังทดแทนกันไม่ได้โดยเฉพาะในตำแหน่งของคาเซเมโร่เนี่ยชัดเจนนะฮะที่ยังหาตัวแทนไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยกระดับในตำแหน่งนี้ในช่วงซีซั่นหน้าด้วยนะครับนี่คือเรื่องที่สองนะฮะเรื่องของการ rotation แต่ผมก็เข้าใจนะต้องย้ำก่อนนะครับว่าผมก็เข้าใจที่เทนฮากต้องมีการ rotation บอกไปแล้วนะครับเพราะว่าโปรแกรมมันเตะอัดแน่นแล้วก็เกมหน้าเราก็มีโปรแกรมอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องทำศึกด้วยนะครับส่วนเรื่องที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันหลังจากจบเกมนะครับแฟนผีเนี่ยก็ได้มีการแคปภาพเรื่องของเกี่ยวกับจังหวะก่อนที่ทางเวสต์แฮมเนี่ยจะได้ประตูนะครับซึ่งมันก็ได้มีการแคปภาพในสังคมออนไลน์นั่นแหละนะครับแล้วก็มีการพูดถึงกันว่าจังหวะดังกล่าวเนี่ยมันเหมือนกับว่าฟุตบอลเนี่ยมันเลยเส้นไปแล้วนะมันควรที่จะเป็นจังหวะที่ออกไปแล้วนะครับบอลออกไปแล้วแหละนะฮะแล้วก็ทำให้ในจังหวะนั้นเนี่ยนักเตะแมนยูเนี่ยถึงกับชะงักนะครับหยุดเล่นนั่นแหละแต่พอผู้ตัดสินเนี่ยไม่เป่านักเตะของทางเวสต์แฮมก็เล่นต่อไปนะครับมันก็เลยเป็นข้อสงสัยที่มีการพูดถึงกันหลังจากจบเกมในสังคมออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในจังหวะดังกล่าวเนี่ยนะฮะคือนักเตะแมนยูก็ผิดเหมือนกันที่ไปชะงักนะฮะคือเมื่อผู้ตัดสินไม่เป่าเนี่ยคุณก็ต้องเล่นไปก่อนนะครับเป่าไม่เป่าคุณก็ต้องเล่นไปก่อนแหละนะฮะให้มันชัวร์ก่อนนะครับเดี๋ยวผู้ตัดสินเขาก็ย้อนให้มาเป็นลูกออกหรือว่าลูกฟาวล์กันไปนะครับแต่โอเค มันก็เป็นบทเรียนสำคัญเหมือนกันนะครับในจุดนั้นแล้วก็มีการพูดถึงกันหลังเกมเหมือนกันว่ามันเป็นจังหวะที่ไม่เคลียร์นะครับของผู้ตัดสินในเกมนัดนี้นะฮะก็เป็นกระแสข่าวแล้วกันประเด็นที่สามนะครับส่วนเรื่องที่สี่ครับก็คือโอกาสการยิงเนี่ยนะฮะมันเชื่อมต่อจากเรื่องที่สองครับก็คือเรื่องที่สี่เนี่ยเรามีโอกาสการยิงค่อนข้างเยอะในเกมนัดนี้นะครับโดยภาพรวมนะครับแมนยูเนี่ยมีโอกาสการยิงไปถึงยี่สิบสองครั้งยิงเข้ากรอบแปดครั้งแล้วก็เกิดขึ้นสามประตูนะฮะมันก็แสดงให้เห็นว่าในเกมวันนี้เราใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับแล้วก็มีโอกาสค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าเรื่องของจังหวะที่เด็ดที่ขาดยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ยังดีนะฮะที่มายิงได้รวดเดียวแล้วก็สามารถแซงขึ้นมาชนะแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้จุดนี้เราก็ต้องไปแก้ไขกันนะครับแล้วมันอาจจะเกี่ยวโยงไปในเรื่องของการ rotation ด้วยแหละนะครับที่เอาชุดผู้เล่นแนวรุกตัวจริงอย่างแรดฟอร์ดออกไปนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีผลตรงนี้ด้วยนะครับทำให้ความเฉียบคมในการจบเนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงนะครับมีโอกาสแต่ว่าความเฉียบคมก็น้อยลงไปนะฮะก็มีการยิงแบบว่าได้ลุ้นอยู่บ้างแหละแต่ว่าภาพรวมมันก็ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับโอกาสการยิงเนี่ยจากสถิติชัดเจนนะครับจุดนี้นะฮะแล้วก็ประเด็นที่ต้องพูดถึงกันก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเดวิด เดคอานะครับนัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่เดคอาก็ช่วยเซฟนะครับคือภาพรวมเนี่ยแนวรับเนี่ยผมก็มองว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สอบผ่านนะมันอาจจะมีบางจังหวะที่ผิดพลาดไปบ้างนะครับอันนี้ก็เข้าใจกันได้แต่มันเป็นจังหวะผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่มันสุ่มเสี่ยงที่จะเสียประตูเหมือนกันนะครับแต่ภาพรวมผมก็ยังให้อยู่ในเกณฑ์ที่ผ่านนะฮะเกี่ยวกับแนวรับในเกมวันนี้นะครับแล้วก็ต้องพึ่งหลวงพี่ดีอีกแล้วนะครับที่ช่วยเซฟเอาไว้ได้นะฮะถ้าเกิดแบบไม่เซฟเนี่ยก็น่าจะโดนเหมือนกันนะครับน่าจะเกินหนึ่งประตูเลยด้วยซ้ำนะครับเวสต์แฮมเนี่ยสวนกลับมาแต่ละครั้งในช่วงครึ่งแรกเฉพาะในช่วงครึ่งแรกนะน่ากลัวพอสมควรนะครับแล้วก็มันเชื่อมโยงไปที่ตำแหน่งพื้นที่แดนกลางแหละที่มันหลวมนะฮะแต่ว่าพอครึ่งหลังเนี่ยตัวจริงลงมาเนี่ยก็เริ่มที่จะจัดการจัดระเบียบได้ดีขึ้นนะครับคาซิเมโร่มาตินิสลงมาก็เอาอยู่หมัดนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาครับก็คือเรื่องของเจ้าหนูการ์นาโชนี่แหละนะครับที่จะต้องพูดถึงกันเลยนะฮะที่ปั่นแบบโค้งๆนะครับแล้วก็ยิงได้แบบสวยสดงดงามซึ่งรวมไปถึงการสร้างความอันตรายในพื้นที่ริมเส้นฝั่งซ้ายอีกด้วยนะครับทำให้ทางฝั่งขวาของทางเวสต์แฮมเนี่ยโดนเล่นงานเป็นประจำนะฮะแล้วก็พาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้ค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงเลี้ยงกินตัวอะไรต่างๆนะฮะทำลายแนวรับเนี่ยได้ดีมากๆในเกมวันนี้ผมก็ถือว่าให้เครดิตกับเจ้าหนูการ์นาโชที่ทำได้ดีในเกมนัดนี้นะครับก็ดีแล้วนะครับสำหรับในรายของทางการ์นาโชแล้วก็รวมไปถึงให้เครดิตคนทำประตูอย่างเฟร็ดด้วยนะที่ก็ลงมาแล้วก็ทำประตูได้นะครับจริงๆนักเตะแมนยูผมให้เครดิตทุกคนนะนะครับไม่ใช่ว่าพูดถึงแค่ประมาณนี้นะครับวาเวคคอสอย่างเงี้ยนัดนี้ก็เล่นได้ดีนะในมุมมองผมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งประเด็นครับก็คือโปรแกรมนัดหน้าเราก็ยังมีโปรแกรมงานหนักอยู่นะครับโปรแกรมนัดหน้าตามโปรแกรมเนี่ยก็จะมีเจอกับ Liverpool นี่แหละนะครับเจองานหนักแล้วก็แมนยูยังอยู่ในเส้นทางบอลถ้วยนะฮะทั้ง ล่าสุดเราก็เพิ่งคว้าคาราบาวคัพมาถูกไหมครับแล้วก็ยังอยู่ในเส้นทาง เอฟ เอ คัพอีกอยู่ในลีกอีกนะฮะรวมไปถึงเรื่องของบอลถ้วยยูโรปาลีกอีกนะครับก็มันครับซีซั่นนี้แมนยูหนักหน่อยแต่ว่ามันก็ดีนะทำให้แฟนผีได้ลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับที่ขอพูดถึงกันหน่อยนะครับก็เป็นนักเตะฝ่ายตรงข้ามนะครับนั่นก็คือในรายของดีแคลน ไรซ์โอ้โหนัดนี้ผมจับตาดูเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนกันแล้วก็พอมาดูดีแคลน ไรซ์เนี่ยโอ้โหมันก็ชวนให้ชวนฝันนะครับให้แมนยูเนี่ยไปซื้อกันเข้ามาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนยูก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างเช่นเฟรงกี้เดยองจูดเบลลิงแฮมนะครับส่วนดีแคลน ไรซ์เนี่ยแมนยูไม่ค่อยมีข่าวแล้วแต่ว่าพูดถึงก่อนหน้านั้นเนี่ยแมนยูเคยมีข่าวอย่างหนักนะครับแล้วก็ผมไปตามดูข่าวแล้วล่าสุดมาเนี่ยนะครับมีข่าวว่านักเตะเนี่ยก็เหมือนกับมีความต้องการที่ย้ายทีมเหมือนกันนะฮะซึ่งสัญญาฉบับเดิมเนี่ยยังเหลือเยอะนะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่เวสต์แฮมเนี่ยพยายามต่อให้แหละนะฮะทำให้สื่ออังกฤษเนี่ยก็มีการคาดว่าเหมือนกับนักเตะเนี่ยเตรียมส่งสัญญาณเรื่องของการอยากย้ายทีมนะครับค่าตัวก็น่าจะอยู่ในระดับเดิมนะหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับแต่ดูเรื่องของอายุอานามฟอร์มการเล่นแบบเนี้ยโอ้โหแบบผมชอบเลยฮะเรื่องของการควบคุมแดนกลางของดีแคลน ไรซ์แล้วก็เรื่องของการช่วยแนวรับเกมรับเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะฮะแถมทั้งยังมีจังหวะพาบอลขึ้นไปแดนบนอีกด้วยนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับภาพรวมผมว่ากลมกล่อมอะสำหรับมิดฟิลด์รายเนี่ยถ้าเกิดแบบเรามองหาแบบตัวแทนคาเซเมโร่ในแบบระยะยาวเนี่ยดีแคลน ไรซ์ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันในมุมมองส่วนตัวของผมนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือประเด็นหลังเกมที่เอามาพูดถึงกันแฟนผีคิดเห็นอย่างไรครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เพิ่มเติมกันได้นะครับไม่ว่ากันนะส่วนเรื่องราวเพิ่มเติมทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับก็เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเกลเซอร์อีกแล้วนะครับมีข้อมูลจาก The Independent นะครับสื่อดังมีการระบุกันออกมาว่าตระกูลเกลเซอร์พิจารณาข้อเสนอจาก เอลเลียต Management นะครับที่กลุ่มทุนกลุ่มนี้ต้องการซื้อหุ้นบางส่วนของทางสโมสรนะครับซึ่งถ้าเกิดมีการพิจารณากลุ่มทุนกลุ่มนี้เมื่อไหร่เนี่ยก็เท่ากับว่าตระกูลเกลเซอร์จะมีโอกาสบริหารทีมกันต่อไปแล้วก็เอาเงินจากการขายหุ้นบางส่วนให้กับเอลเลียตเนี่ยมาสมทบในการสร้างทีมต่อไปในอนาคตนะฮะก็คือการพัฒนาทีมทั้งสนามฝึกซ้อมสนามการแข่งขันเสริมทัพต่างๆนะฮะก็นี่คือประเด็นที่แฟนผีก็โถมอย่างหนักเหมือนกันนะครับเพราะว่าจะกลายเป็นว่าตระกูลเกลเซอร์จะบริหารทีมต่อไปจากตอนแรกเนี่ยมีการคาดหวังว่าจะมีการขายทีมถูกไหมครับก็ประมาณนี้นะฮะสรุปกันแบบสั้นๆส่วน เอ็ม อี เอ็น ครับสื่อท้องถิ่นเนี่ยก็ได้มีการเจาะประเด็นครับเกี่ยวกับเจ็ดกองกลางที่แมนยูเนี่ยกำลังเล็งกันเอาไว้อยู่นะครับมีใครบ้างเดี๋ยวผมก็จะสรุปสั้นๆเช่นเดียวกันรายแรกครับขอยกให้เป็นในรายของจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ของทางดอร์ทมุนด์นะฮะก็มีข่าวอย่างหนักอยู่แล้วนะครับมีข่าวมานานหลายปีแล้วด้วยนะครับแล้วก็รายที่สองเป็นเฟรงกี้เดยองครับก็มีข่าวอย่างหนักกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งเชื่อกันได้ว่าซัมเมอร์นี้ก็แมนยูเนี่ยน่าจะเข้าไปติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งในการทาบทามการคว้าตัวมิดฟิลด์รายนี้นะครับรายที่สามเนี่ยเป็นไรอันกาเวนเบิร์ตนะครับก็เป็นเด็กเก่าของเทนฮากเช่นเดียวกันนะครับก็ตอนนี้มีข่าวว่ากาเวนเบิร์ตเนี่ยอาจจะพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมเพราะว่าไม่ได้เป็นแบบตัวหลักกับทางบาเยิร์นนะไม่ค่อยได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแล้วกันก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยอาจจะเก็บข้าวเก็บของเนี่ยย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็รายต่อมาก็เป็นโรเวนเนเวสนะครับที่ก็เคยมีข่าวกับแมนยูอย่างหนักเหมือนกันตั้งแต่ช่วงมกราแล้วก็ช่วงซัมเมอร์นะครับก็แมนยูเนี่ยตามข่าวเนี่ยก็คือเล็งกันเอาไว้ว่าเป็นเป้าหมายสำรองอะไรประมาณนั้นครับสำหรับโรเบนเนเวสนะฮะแล้วก็รายต่อมาครับก็เป็นดีแคลน ไรซ์รายนี้ผมก็เชียร์เต็มที่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะแพงแต่ว่าดูแล้วเนี่ยราคาขนาดนี้ถ้าเกิดแลกกับการใช้งานแบบระยะยาวแล้วก็ผลงานแบบนี้ในอังกฤษมีประสบการณ์อยู่แล้วก็น่าสนใจนะครับหรือแม้กระทั่งไปเลือกเซนซาบิเซอร์นะครับที่เราเนี่ยยืมตัวมาอยู่แล้วนะฮะผลงานก็ใช้ได้นะครับซึ่งเรื่องของเม็ดเงินก็ไม่แพงเช่นเดียวกันแล้วก็มาอยู่กับแมนยูได้แล้วราวๆก็เอาตั้งแต่ยืมตัวมาเนี่ยก็หกเดือนพอดีจนจบซีซั่นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดีลหรือว่าอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจแล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นยูริเตลมันของทางเลสเตอร์ที่สัญญาจะหมดนะครับแล้วก็มีโอกาสย้ายทีมสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อที่แมนยูมักจะมีข่าวรวมกันแล้วเนี่ยแปดรายเนี่ยนะฮะแมนยูมีข่าวหนักมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูจะมีการกลับไปพิจารณาการคว้าตัวนักเตะรายนี้เหล่านี้อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนในรายของเจเรมี่ฟริมปงครับแบ็คขวาของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับมีข้อมูลจากสกายปอร์ตเยอรมันมีการระบุว่าทาง Manchester United เนี่ยอยู่ใน list รายชื่อที่แมนยูเนี่ยให้ความสนใจจริงนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแมนยูยังไม่ได้เริ่มเรื่องของการเจรจากับทางนักเตะแล้วก็ต้นสังกัดของทางนักเตะเลยนะฮะแต่นักเตะเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายทีมเพื่อเป็นการอัพเรื่องของการพัฒนาฝีเท้าของเจ้าตัวนะครับการย้ายไปเล่นใน Manchester United เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการอัพเรื่องของการพัฒนาฝีเท้าของเจ้าตัวอยู่แล้วนะครับมันก็ไปสโมสรที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะฮะพูดกันแบบง่ายๆนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยสัญญาจะมีกับทางต้นสังกัดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับแล้วก็กำลังหาลู่ทางเรื่องของการย้ายอยู่นะฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมารอดูกันอีกรอบหนึ่งครับว่าแมนยูจะมีการยื่นหรือเปล่าแต่ยืนยันว่านักเตะรายเนี่ยเป็นข่าวกับแมนยูตั้งแต่ช่วงมกราคมอย่างหนักมาแล้วนะครับแล้วก็ช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาก็เป็นข่าวเหมือนกันนะครับเม็ดเงินเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณสี่สิบไม่เกิน สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับบางกระแสก็บอกว่าสามสิบห้าล้านปอนด์ยี่สิบห้าล้านปอนด์บ้างนะครับก็รอติดตามกันดูนะฮะเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่ว่ากันว่าเทนฮากเนี่ยชอบเป็นอย่างมากด้วยนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ